สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ภาณุวัฒน์ วงษ์วัฒนะครับ MED SWU Ambassador ตัว W ครับ Work Smart สำหรับ Work Smart นะครับคำนิยามก็คือการทำงานเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศอย่างชาญฉลาดนะครับแล้วก็อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญนะครับก็คือการมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการวางแผนเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ ขณะการดำเนินงานเนี่ยเราก็ควรมีการบริหารจัดการเวลานะครับเพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายตามเวลาที่เรากำหนดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความท้าทายเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่เวลาที่จำกัด อย่างเช่นเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยจะทำยังไงให้เราเนี่ยเกิด productivity ที่สูงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเราคิดว่าตัว work smart เนี่ยมีความหมายที่ห่างไกลกับ work hard มาก ๆ เลยครับครับสำหรับในการทำงานนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีหลากหลายหน้าที่นะครับหลาย ๆ อย่างเลยที่ต้องรับผิดชอบนะครับในแต่ละบทบาทที่เราได้รับนะครับเราก็ต้องทำออกมาอย่างเต็มที่นะครับโดยเราอาจจะเลือกใช้ skill ที่เหมาะสมกับงานนะครับอย่างเช่น ในงานด้านการบริการผู้ป่วยนะครับสำหรับการดูแลผู้ป่วยครับทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน key สำคัญก็คือการให้บริการด้วย Service Mind นะครับเอาใจเขามาใส่ใจเรา ดูแลผู้ป่วยเหมือนเป็นคนในครอบครัว ใช้เวลาในการให้คำอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจถึงตัวโรคการรักษาและก็การปฏิบัติตัว เพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ในการรักษาที่เราวางไว้นะครับส่วนการทำงานในห้องผ่าตัดเนี่ย key ที่สำคัญก็คือ professionalism นะครับเน้นความถูกต้องแม่นยำทำการรักษาผู้ป่วยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับปลอดภัยได้มาตรฐาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการรักษา และเกิดภาวะแทรกซ้อนที่น้อยที่สุดครับและในบริบทของการเป็นโรงเรียนแพทย์นะครับก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการเป็นอาจารย์ ที่ดูแลเรื่องการเรียนการสอนทั้งนิสิตแพทย์และก็แพทย์ประจำบ้าน ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับก็จะเน้นเรื่องของอัปเดตและก็ creativity นะครับก็คือการเรียนการสอนเนี่ยตรงองค์ความรู้จะต้องอัปเดตให้เป็นปัจจุบันนะครับมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความ creativity มีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในการเรียนการสอน เพื่อให้ก้าวทันกับโลกในยุคปัจจุบัน ส่วนในตัวของอาจารย์เองนะครับก็ต้องมีความกระตือรือร้น หาโอกาสในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Education is growth ครับสร้างสรรค์ผลงานวิจัยเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาการดูแลรักษาผู้ป่วย และในบริบทของทีมนำทางคลินิกนะครับแน่นอนครับการทำงานในระดับองค์กร เราต้องทำงานเป็นทีมนะครับเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเวิร์กเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญครับและในการทำงานเป็นทีมครับ key ก็คือ communication เน้นเรื่องของการสื่อสาร ทีมที่ดีต้องมีการสื่อสารที่ดีก้าวไปด้วยกัน พัฒนากระบวนการการทำงาน คิดวิเคราะห์ หาแนวทางในการแก้ปัญหาในการทำงานร่วมกันอย่างตรงจุด เพื่อให้ผลลัพธ์ในการทำงานเนี่ยเป็นไปตามเป้าอย่างสมบูรณ์ครับครับและแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการวางแผนดำเนินงานตามแผนด้วยการบริหารจัดการเวลาที่เหมาะสม บวกกับใช้ skill ที่เหมาะกับงานนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย work smart ได้อย่างไม่ต้อง work hard นะครับเราก็จะมีเวลาว่างเหลือทำให้เกิด work life balance ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขได้อย่างยั่งยืนครับ